นี่น่ะมีน่ะพี่น้องพี่น่ะเป็นปุ้มเลยพี่น้องเพิ่น่ะอันนี้แม่นหมดเออเห็นเห็นจะเป็นตุงอยู่กองนี้นี่เป็นการ

ฟักฟลาสุดแกเสื้อโต่งแล้วจ้าหนึ่งแกเสื้อโต่งแล้วหนึ่งแล้วอันนี้อันนี้คือมันเ่าละอันนี้นะมันทอกน้อยพูดมันทอกอือมองไหมเออเห็ดอยู่กองฮะอันนี้นี่นะพี่น้องพี่นะเป็นปุ้มเลยพี่น้องพูดนะอันนี้เมียนมืดแเออเห็นเห็นจุมจุมอยู่กองนี้ นี่เป็นการนี่เขากำลังจุ่มอยู่ว่าเป็นแยกเห็ดตาคือออกบนนี้เห็นอาจะออกนะมันเป็นซุ่มซอดซุ่มไพ่แบบนี้นะข้าวกระบอเนาเนาอืมอุ้มบังไหจับระยกอ่อนหนึงล่ะป้าบึงค่าเอาป้องบังบังพี่บึงข้ากายมันดูกายมันใจบอพี่บอกพี่เออเอาเดี๋ยวเพื่อนสิมาเอาน้ำเพื่อนใด เราเลยบเคยเห็นทุกคนเออเราเคยได้เฮ็ดตาเป็นพระเฮ็ดตาเลยช่วงมันทางมันเดือดใจนะว่ามันเป็นกหรือว่าบรเห็นนี่นะสิบุเห็นนเพื่อนได้เพิ่นไปได้วเป็นเป่าสองเป่าวันสุดแล้วได้เจอสองสามขีดจะเสียดายแบบเนาวบุญตาของน้องบอมขนาดเลยทุกคนเออเป็นบุญของน้องบอมน้องยูขนาดเลยเนาะขีดน้ำมันเนาคันบุฝนมันมีบัเหนาเดี๋ยวเราดูมีมีมีมันมัฝนโคตแห้งอะหนาวไวเลยนะน้องบอมเพราะว่าน้องอยูยุงกัดเยอะ ล่าสุดแกเสื้อให้นงบวมพกเอาหิตดาบเกิดมาบ่าเคยพ่อเคยเห็นเอาลืเนาะอ,อันนี้เนาะ <c oughs> เป็นกินบ่เป็นกินกันไปซอวีเหมือน <c oughs> อ้ยคุณเสียดายเลยหมดมันอยากเนา่าวล่ะเสียดายเนาะนอยากเน่าละ่ะในตะก,การเสียดายเสียดายพันธมาจะเศร้าก็มีพี่อ้ออยู่ใเนาะเม่รุวันในหมูอม่อ่ะอันตอนเฮาเห็นมือเศร้าอีหนาวจำพวกนั้นน่ะมันกับโบนาเห็นบ่ไปละบุดนึ่งละเนาฝนตกเมื่อกี้นะแหงแค่แหงว่าน้ำฝนขิง อือ้ะมาเลอะมาเลาะแตงกอัต้งบอกที่ว่าต้องบอกเห็นไอ้เพิ่นมาเลาะอย่างนเราบบอกว่าต้องไปเลาะไอ้เพิ่นละะบอลนี้อีกเออไอ้่ยอเนาก็อย่าเอาไปเอยเอาไปเห็ดืเอาไปเสื้อนำกันแล้วมันปนกันเน่าไดยบอมอืมเป็น ตุ๊ดอยู่กองหันคืสิบ่หนาอืมเอาบ่ได้เอาไอ้ตุ๊ดาเฮาก็บ่เอาแลให้ปนไว้ได้สิตเลือดหรือปไข้เลือดออกย้อนเฮ็ดาบได้นี่เดี๋ยวเฮาขอตัวเก็บกนเนาะเพราะว่าหลายเป็นอีตน้องอยู่คนเียมาเจอกันตอนาแล้วเด้อ เอาบอปุ้มๆให้ไหม ดอกจูมก็มีแต่มีน้อยเลยได้ดอกจูงแค่นี้นะประมาณนี่ยนะพอดีคักมือเศร้านี่แหละออกเนะาะคู่เศร้ามือเศร้านี่พอดีคักบุนังออกดอกจูมสี้ครึ่งหนึ่งแนละ้วก็ออกแบบโบราณเอาหขน,นาดเนาะนะ ปลกได้น้องอยู่แก่เสือแล้วบ่เห็นหยุนเดี๋ยวจริงตรงนี้น้องวมเดียวมาหน้าดําปิ๊กน้ยงโตล่าสุดน้องอยู่หิวบ่ร้อนทุกคนทุกคนค่ะเบงจะเต็มเลยอันนี้นะนะอกวแงเด้อนี่เด้อพน่ะเต็มบ่คันมันบ่นาวนี่เต็มแค่ดมันก็บ่ได้นาว่บ่ลายบ่ออออกนาวซดอกากจมา ตอนมันบบได้เหาเหาจุ่มว่าบบได้เนาะบัานเหาได้แล้วเจุ่มจะเหมือแล้วแบบนี้นะมาเห็นเธอไหมไปบนมือปะมาพี่มามามาหีมานี่อู้ยตายเราควรต้องบอกเห็นสุดสองอีกแล้วนี่นี่เห็นบอกนี่เหนื่อนเห็นบอกอยากเห่าอีกเหรอเห็นบอกี่แต่ว่าโบสุดนี้โบอกเป็นเพลนทอมกี้นี่ไปเข้าไปเอาออกไล่เห็นไหมแต่ว่านี่แต่ว่าเข้ามาเอาเบึงนี่นะนี่ออกประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาหอดเงินแล้วนะทุกคนก้อนที่มาหอดเงินได้กับบริเวณเรื่องง่ายเนาะเดี๋ยวเขาจะเอา ให้แม่เยาจะเอาไปให้แม่เบื้องยุคงานอีกหลังหนึ่งยุคงานในบ้านเนาะสี่หน้าแม่อาการของแม่ที่เป็นจังไงเมื่อเจอเห็ดตาสินขอ่เขาเป็นครั้งแรกเนาะที่น้องบอมน้องยูเจอฝูงเห็ดพวกเยอะขนาดนี้บ่เคยเบื้องอาการตอนเห็นเห็ดพวกครั้งแรกก็เพงกระโดงกระเดียนาที่ียไปเฮาจะเอาไปให้แม่เบื้องนอกแม่ที่เป็นจังไงเนาะนี่ทุกคนคือตอนนี้น้องบอมก็ได้มาฮอดเถือนแล้วเนาะย่าเบื้องอาการแม่ว่าเห็นเห็ดตาจะเป็นยังไงเอะเบื้องเลย สองถุงค um ุณได้นี่นะเออนักเอาเอามาพี่เอามาเ้รงพี่นี่นี่ตาพได้กังงหายโอ้บริง่ายได้ยืงอยสิไต่ฮ่ายแงไเใช่ยไวะโอ้หนาวละฝนตกเมื่อกี้นี่ฝนตกเมื่อกี้แล้วก็ไ่ไอ้ไอ้เอนั่นแม่ิ่งไอ้องไ้นั่นแม่ ใอันนี้้อินี้เห็ดขาวอันนี้นะเห็ดขาวโห้สอกแล้วเนาะเอ๊ะเหตัาไปขนะถือว่าเกือบเน่าหมดแล้วนะเอาไปเอาอยู่บอนทุกเสื้อ ออกซิบอนทุกเสื้ออันนั้นไกลไกลบอลซิยานี่เขาพูดยามาว่าพูดเห็นยาตายพูดๆเดียกับบวยเรียบร้อยละนี่อันนี้เอาอยู่บอนส่วนยางพะโนแล้วก็อันนี้เอาอยู่บอนไปขังเฮาอันนี้น่ะ โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวมาทอกแล้วก็มาซ้อมกันเนาะตอนนี้น้องยูบะฮันได้ม,มาน้องยูหันที่ดบที่มาซาด <c oughs> อันนี้เอากระชีมาทอกบิงกบ่งเนาะวิ่งเด้ออาทอกเลยเบอกกันเลยว่าอุ้ยตาสะออนเขาจะด่าเมืนหนาวนะครับมื่อวานมือเซาออนเซาออนนะมันอ๊อฟเต็มมือืละมือคือนี้ค่ะมือเช้านี้ผ่านฝนบนตกนี่ขักันนะขักเห็นันเน่าวให้ไปสิ บ้านหนาวมันฝนตกมึงเสาเนี่เอากระมาแกงเห็ดขาวค่ะโอ้โหทอดเห็ดข้าวเห็ดข้าวทอกด้วยเห็ดข้าวเอาก็ไดไดลามเด้อนแกงลาลานี่เซียบกว่าเี๋ยวสิมาโซมเนาะ ไปเดย๋ยวหอยิมาโซมเห็ดบวกซวยเมย์ก่อนเนาะซ้ำนีนซ้ำนี้เนาะมึงเศร้านี่เนาะจริงจริงนะนี่คันทาไปแต่เศร้าแต่โตันาไปคิดอย่างมึงเศร้านะอันนี้เาไปิดอย่างเเศ้าเขาไปคิดอย่างเด้แล้วก็มาบวกซ้อฟนตุกอีกนานไปอีกโซงมงได้ใดงมน่ามีกุจยร้อยลจ้าวนไปเล บุนำบุทะเลไปพี่น้องงางจ้างได้มาสักพักแล้วเนาะอันนี้เหาก็สซีเอาไปเฮ็ดเก่งกินเราต้องรอลักษณะห<า>ิรต่อไปอเยอรอดีตามอีพีต่อไปเนะาะหิรพี่เก่งเฮ็ดที่บนำอาโบเฮ็ดทีแบบจับแล้วมันยังแข็งมันกะบ,บรเนาดอกอันนี้กะบ,บรเนาดอกนอนต่ว่าจับแล้วมันแบบเปียกๆน้ำพราะว่าน้ำฝนชุกเด้แล้วกับเพลิ้งอ่ะเพลิ้งใบเนาะ ชื้อเห่าอีกอย่างนึงก็คือชื้อเห่าอันจับเสือหงมาแล้วหิวมันละมุนแน่เนี่คือจีซอมไว้ไว้กินมือนาได้ทุกคนต้องหลอดเพชรขาวอันนี้นะต้องหลอดเพชราวเหมือนเดิมเพชรขาวนี่ก็มีแต่ได้ครั้งแรกน้องยอที่ได้หลายกว่านี้เมร์เออมื่อนี้มีแต่เพชรอกหลายโปแต่ลเหือได้แต่พวยนึงพอแกงคือบอกอันนี้เต็มหงอย่างนึงเลย ออกแบบทุกคนเลยนะแมนแล้วอันนี้อันนี้ก็สีโสมอีกอันนี้เพราะว่าเป็นกินอันนี้ก็ได้เหลือต่อไปเหาสีเอดอย่างเราได้ยินแม่ว่าสีเอดกินเอคะแนนเอ็ดคะแนนแล้วก็เอดเอดอย่างกิน ไปเดี๋ยวรอติดตามบึงอีพีต่อไปเนาะว่าพวกเขาสีเอาไปเห็ดเมนูอย่างเด็กกับเห็ดตาบอ่าที่เขาได้ในครั้งนี้เนาะบอกเลยว่าโป้เป็นครั้งแรกโอ้เป็นปุ่มเลยเนาะคันน้องยูเอากล้องไปตอนนั้นเสียดายเห็ดขาวเนาะโอ้เป็นปุ่มหลายจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊จุสะอาดเลยนะไปเดี๋ยวน้องยูที่ไปอ่าเอาเห็ดตาบไปล้างก็เนาะรอติดตามอีพีต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ คำรับคลิปวิดีโอนีน้น้องบอมนงอยู่ก็จะขอเจไปเพียงเท่านี้เ้อกับครอบใจทุกคนนาะที่เข้ามาฮับสมฮับฟังจนแต่ต้นจนจบ,นะบเนาะกะมเบิ่งเฮ็ดนากันเนาะทุกคนม <า S 1> เบึ่งฮเก็บเฮ็ดนํากันเป็นตาสะโอนเฮงก็คอ,อบใจหลายๆเด้อทุกกาลังใจทุกคนเนาะที่มอบให้น้องบอมน้องยู่จนมาฮอซุมมือนี้เ้อก็ขอบใจทุกทุกคนเลยเนาะเพราะว่าเอฟซีฟังลาวฟังไทยฟังต่างประเทศอ่ะอเมริกาสหรัฐอีหย่างต่างๆเลยเนาะครอบใจที่ด้อ ะควิวิดีโอนี้กับฟานทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เหมือนเดิมให้น้องบอมน้องยูดีเดอสำหรับคิปวิดีโอนี้จะลาไปก่อนแนละ้วบายบาย